สวัสดีค่ะ ครูส้มนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษ Smile 3 ของชั้นป .3 นะคะ คุณครูขอฝึกเขียนกันหน่อยละกันวันนี้นะคะ ใช้แบบฝึกหัดเล่มนี้ลูก เปิดมาที่หน้า 16 เลยค่ะ หน้า 16 นะคะ จะมีสภาพอากาศในแต่ละเดือนมีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อ คุณครูเขียนเติมมาให้ลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกก็เขียนตามคุณครูได้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะคะ ต้องอธิบายกันเป็นข้อๆ อ้าวมาฟังเลยข้อที่ 1 ลูก ข้อที่ 1 number one What's the weather like in January? สภาพอากาศเป็นยังไงนะคะในเดือนมกราคมเนาะ It's cold. It's cold. อากาศหนาวค่ะ และข้อที่ 2 ค่ะ What's the weather like in July? What's the weather like in July? นะคะ สภาพอากาศเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมค่ะ ตอบไปเลยว่า It's hot. It's hot. ดูจากรูปก็รู้นะคะว่าแสงแดดมันร้อนมาก Number three ข้อที่ 3 What's the weather like in May? What's the weather like in May? สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างเดือนพฤษภาคมนะคะ ตอบไปเลยค่ะว่า It's warm. It's warm นะคะ มันอบอุ่นค่ะ ดูจากรูปภาพแล้วอบอุ่นจริงๆนะคะ น่าเดินเล่นเนาะ สภาพอากาศในข้อที่ 4 ลูก What's the weather like in December? What's the weather like in December? สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนธันวาคม ดูจากรูปน้ำแข็งเต็มเลยลูกตอบไปค่ะว่า It's cold. It's cold. อากาศหนาวมากค่ะ ทั้ง 4 ข้อนี้นะคะ ลูกก็สามารถกดดู กดอ่าน กดฟังได้ซ้ำๆเลยนะคะ จากคลิปที่คุณครูทำเนาะ แล้วก็เด็กๆเขียนลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เขียนลงไปในแบบฝึกหัดได้เลย เหมือนเดิมนะคะ ถ้าผู้ปกครองสะดวกที่จะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป ส่งงานทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทางที่ดีคุณครูว่าเขียนชื่อนะคะ ในแบบฝึกหัดไปเลยค่ะเนาะคุณครูจะได้ทราบว่าเป็นของน้องคนไหนนะคะ เขียนชื่อลงในสมุดแบบฝึกหัดหน้าที่ทำได้เลยนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณผู้ปกครองและก็ขอบคุณเด็กๆมากเลย สู้ๆนะคะ ไว้เจอกับครูส้มคราวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ